กลัวโอเค
เบื้องต้นได้รับการปล่อยตัวครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนไหมคะ วันนี้มีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า
เอ่อ วันนี้นะมีได้เราเราเจรจากันนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าพวกเราเนี่ยมาตามหมายนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนีแต่อย่างใดอะไรยังไงอะนะฮะแล้วก็วันนี้มาที่สภ.คลองหลวงมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ แล้วก็มีการเจรจากับท่านผู้การจังหวัดปทุมธานีนะครับ เราก็
อืมว่า
แล้วเราก็ได้
ว่าขอพูดพูดเรื่องการเจรจาค่ะว่าไม่ไม่ส่งศาลฝากขังได้ไหมเพราะว่าหนึ่งพฤติการเราไม่เคยหลบหนีมาก่อนสองไม่เคยมีบรรทัดฐานมาแล้วจากศาลอาญารัชดาใต้นะคะที่เป็นคดีหนึ่งหนึ่งหกที่สูงกว่าเนาะนั้นโทษเจ็ดปีแต่ว่าของพวกเราเองคดีที่โดนในวันนี้ค่ะโทษไม่ถึงสามปี ก็เป็นบรรทัดฐานไปแล้วว่าอันนั้นปล่อยได้อันนี้ก็ควรจะปล่อยได้เหมือนกัน ก็ผลสรุปก็คือโอเคได้ไม่ส่งฝากไม่ส่งศาล
ไม่สงสาร
ไม่ส่งไม่ส่งคำร้องขอศาลฝากขังอะนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเอ่อ ในธงตอนแรกของทางตำรวจที่แจ้งกับเราก็คือตอนแรกก็แจ้งว่าจะเอาตัวเราไปไปขอศาลฝากขัง ซึ่งโดยดุลยพินิจโดยหลักการแล้วถ้าไปส่งศาลฝากขังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะฮะเพราะตามที่เพื่อนๆทั้งสองท่านได้พูดไปก็คือเราไม่มีพฤติการหลบหนีและที่สำคัญคืออัตราโทษมันต่ำนะครับผมถ้าเกิดว่าส่งศาลศาลฝากขังเนี่ยก็เห็นจะเป็นการใช้ดุลยพินิจทำลาย ทำร้ายผู้เห็นต่างทางการเมืองมากเกินไป อันที่จริงซึ่งซึ่งเราก็ได้ย้ำเตือนไปถึงย้ำเตือนไปถึงทางเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าการที่จะใช้ มาตรการที่รุนแรงเกิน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 ความสมเหตุสมผลเนี่ยกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองจะนำจะไม่สามารถที่จะหยุดการต่อต้านเราได้มาตรการทางกฎหมายเหล่านี้
ใช่
ไม่สามารถที่จะทำให้การต่อสู้ของเราหยุดยั้งลงได้ นะครับผมทางตำรวจก็ยอมยินยอม ที่จะ ปล่อยตัวเราออกมาโดยที่ไม่ส่งศาลฝากขังนะครับผมจริงๆทางตำรวจก็ไม่ควรที่จะ
ตั้งแต่แรก
ตั้งเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกนะครับผม
เขาได้ให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องส่ง
ขอ
ในตอนแรกก่อนที่จะมีการเจรจากัน
เอ่อเขาอ้างตามอ้างตามอำนาจของพนักงานสอบสวนนะครับ นะครับตามมาตราหกสิบหก เอ่อร้อยสามสี่แล้วก็พ่วงท้ายกับมาตราหกสิบหกนะฮะแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ก็ไม่ได้จริงๆแล้วเราก็จริงๆถ้ามันออกหมายเรียกตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วเราก็มาตามหมายเรียกเนี่ยมันก็
มันก็จะเป็นเหมือนบรรทัดฐาน
มันก็ไม่ได้มีการเออมันก็ไม่ได้มีการที่จะต้องฝากขังอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่มาตามหมายเรียกอันนั้นอ่ะควรเป็นดุลพินิจอีกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ก็ ก็ได้มีการอ้างถึงนโยบายของทางตรด้วยนะฮะของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ของผู้ท่านผู้ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ต้องการให้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดที่สุดกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง ซึ่งผมคิดว่าพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนก็เคยได้ยินนะฮะ ที่บอกว่าเรากำลังที่ที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาเคยพูดในที่ประชุมว่าเรากำลังเขากำลังทำสงครามกับเราอยู่ นะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าการทำสงครามกับประชาชนเนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจหรือไม่ นะครับผมถ้าสรุปว่าท่านก็คือถ้าถ้าถามว่าทำไม ทำไมถึงจะส่งฝากขังแต่แรกคือนายสั่งมานั่นแหละฮะ
แล้ววันนี้เราโดนหมายเรียกทั้งหมดกี่คนครับ
ยี่สิบเอ็ด